IDLine @sinchai1.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบลและรถสวยๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะพิเศษเลย เบลและรถคันนี้นะคะนิสสัน NP 300นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำออปชั่นนะคะ แล้วก็จะลองพาไปลองขับดูสมรรถนะของเขานะคะ แล้วก็ออปชั่นภายในกัน เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนออกตัวก็คือนี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว Push Start นะคะ ก็ตอนสตาร์ทก็คือกดกี่ครั้งนะคะ กด 1 ครั้งแล้วก็เหยียบ เบรกเนาะ มันก็จะสตาร์ทอัตโนมัตินะคะะตอนนี้ก็คือติดแล้วนะคะ เลขไมล์อยู่ที่สำหรับคันนี้นะคะนิสสัน NP 300 อยู่ที่ 98,000 กว่ากิโลนะคะ ก่อนจะออกตัวนะคะก็ ปรับทุกอย่างให้มันลงตัวไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ การปรับกระจกมองข้างแล้วก็กระจกสองหลังนะคะ อันนี้ก็คือต้องปรับก่อนแล้วค่อยออกตัวนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ป่าค่ะ เดี๋ยวก่อนออกตัวก็อย่าลืมนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย พอดีเลยแบตกำลังหมดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีช่องเสียบ AUX นะคะ ลูกค้า สามารถเสียบได้เลย แล้วก็มีช่องแปลงไฟสำหรับเบลอันนี้ก็คือสายชาร์จเสียบชาร์จแบตได้ทันทีนะคะ ไปเลย เปิดเพลงเบาๆนะคะ ช่องเสียบนะคะ AUX หรือว่าช่องแปลงไฟนะคะสำหรับภายในด้านนี้นะคะ ให้มาด้วยกัน 2 ช่องนะคะสำหรับช่องแปลงไฟเนาะก็ 12 โวลต์นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ และก็ที่ลูกค้าเห็นคอนโซลด้านหน้านะคะ สะดวกสบายมาก แล้วก็มี USB AUX อะไรอีกต่างๆ อีกมากมายนะคะ นี่ซิ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ และพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถเปลี่ยน ช่องนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะคะ แอร์แบ็กนะคะ ถุงลมนิรภัยก็เป็น 2 ใบนะคะ ฝั่งคนขับและฝั่งด้านข้างตรงนี้นะคะ อันนี้ก็สะดวกสบายในการวางแก้วน้ำ นะคะ เกะด้านหน้า โอเค ส่วนด้านบนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟส่อง อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ช่องใส่แว่นตา ค่ะ หลังจากที่เราไปขับมาแล้วนะคะ ก็คือสมรรถนะค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างนะคะ อัตราเร่งนะคะ สามารถทำงานได้ดีเลย เดี๋ยวเบลแจ้งก่อนว่ารถนิสสันคันนี้ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาชมได้นะคะ น้องนะคะเป็นปี 2017 นะคะ เป็นนิสสัน NP 300 2.5E Caliber นะคะ ตัวนี้อัดแน่นมาเต็มๆกับ 163 แรงม้านะคะ เดี๋ยวมาซูมทางด้านนี้นะคะสำหรับตัว E ของเขานะคะจะเป็นไฟ LED projector นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟ daytime running light นะคะลูกค้า ประกอบด้วยไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ ล้อแม็กโรงงานนะคะสำหรับล้อแม็กของเขาอันนี้ขับมาก็เป็นรอยเปื้อนน้ำเปื้อนฝุ่นนะคะล้อแม็กจะเป็นขอบ 16 นะคะ ลูกค้ามีบันไดข้างและที่สำคัญไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตรงนี้เขาก็เป็นแบบ LED เช่นกันนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ก็จะกว้าง แบบนี้เลยนะคะ นี่ ใหญ่ๆแบบนี้ ราคาของเขานะคะสำหรับน้องนะ น้องมุกคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าขา เดี๋ยวเบลให้ดูไหนๆเปิดมาตรงนี้แล้ว อันนี้จะเป็นน็อตนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแกะนะคะ แล้วก็ด้านหลังไล่มาค่ะลูกค้า ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่ามีไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็คืออยู่ด้านบนหลังคานะคะ จะมีไฟเบรกด้วยกันทั้งหมด 3 ดวงนะคะ และตรงจุดตรงนี้นะคะจุดสำคัญของเขาเลยนะคะ เป็นกล้องหลังนะคะ ที่ทำงานควบคู่กับจอด้านหน้า ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ เป็นแอร์ตอนหลังค่ะลูกค้าเย็นฉ่ำสบายมากเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารแถว 2 นะคะ และที่สำคัญ นี่ที่เบลแจ้งไป นะคะ มีกล้องหลัง ทำงานเมื่อเราใส่เกียร์ถอย แบบนี้เลย เปิดชมห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะสำหรับฝากระโปรงนี่ค่ะลูกค้ามอก.นะคะ ก็คือเป็นฝาเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็คานเดิมนะคะ ลูกค้าคานเดี๋ยวเบลจะพาชมตรงตามพวกรอย รอยอาร์ครอยน็อตนะคะ แบบนี้สวยๆนะ อันนี้ของเรานะคะจะเป็นรถเดิมนะคะ เน้นรถเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เต็มที่ก็อาจจะมีทำสีเพื่อความสวยงามนะทำสีรอบนอก เครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสำคัญมากนะคะ ตัวนี้คือนิ่งมากนะ เดี๋ยวเบลจะไปเหยียบคันเร่ง แล้วลองดูว่ามีการกระพือหรือเปล่านะคะ
เวลา 9:59 5 วินาที
อันนี้เบลเหยียบคันเร่งอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบนะคะลูกค้า
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที
นี่ เครื่องดีมากค่ะลูกค้าค่ะ ก็ใครจะซื้อนะคะ สามารถพาช่างมาตรวจเช็คสภาพได้นะคะ เต็นท์รถสินชัยของเรายินดีค่ะลูกค้า ไงกันบ้างคะสำหรับ Nissan NP 300 คันนี้ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ที่เต็นท์รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์สำหรับสายด่วนของเรา 089-969-5577 นะคะ ID Line @sinchai1 นะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาทดลองขับได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปแล้ว แจ้งว่าค่อนข้างละเอียดไม่มาชมละ อยากจัดเอกสารนะคะ รออยู่ที่บ้านนะคะ แจ้งเบลและแจ้งสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีบริการจัดเอกสารนะคะ และส่งรถถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ